เดี๋ยวไปโดดกันเดี๋ยวเข้าไปโดดกัน
เดี๋ยวรอไปดูกัน
อันนี้มันไว้โดดแล้วก็มันฝุ่นอะทางฝุ่นอะมันความสนุกมันคนละอย่าง สุดท้ายแล้วมันก็ต้องปลอดภัยอะใส่หมวกกันน็อกนะใส่หมวกกันน็อกใส่รองเท้า มันมี ขี่ประเภทนี้มันก็ต้องมีของรัดกุมก็คือรองเท้าหมวกกันน็อกถุงมือ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหามีความรุนแรงไปในทาง 18 บวก เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อสู
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็ได้มาที่สนามมอเตอร์คอร์สบางปะหัน วันนี้น้องได้เอารถมา test ที่นี่มาลองหลายหลายคันทั้งรถป๊อปรถวิบาก เดี๋ยวผมจะขี่ดูว่าความเร็วอ่ะผมขี่ได้หมดอ่ะถ้าเรื่องความสูงเอาไว้ทีหลังทีหลังของทีหลังเลยนะ
แล้วเรื่องความออกตัวล่ะ
ออกตัวคือเอาสนุกพออย่าเอาหงายท้อง
อ๋อ
เพราะหนึ่งหงายท้องไปรถต้องซ่อมรถต้องเจ็บนะ
โอ้ ย ขับจังสั่นกับว่าหงายทองหรอกนึกว่าขาขับหาของเซา
ก็เลย ก็มันถึงออกอย่างนั้นไงมันถึงไม่หงายไงถ้าออกแป๊บไปเลยเผื่อมันหลุดมันหงายไปก็เจ็บอีก
อันนี้มาเปลี่ยนแนวใช่ไหมคะ
อันนี้มาเปลี่ยนแนวเป็นทางฝุ่น อยากให้กระเด็นก้อนหินกระเด็นเข้าตา
อ๋อ
กระเด็นเข้าปาก
โอ้ยไม่ได้เอาหมวกกันน็อกมาด้วย
ให้ปากบวมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่มีเป็นไงโอ้โหโดดได้นะครับทุกคนโดดได้นะ
โอเคเดี๋ยวรอไปดูกัน
เดี๋ยวไปโดดกันเดี๋ยวเข้าไปโดด คือการขี่นะทุกคนมันคนละแบบมันคนละอย่าง เพราะว่า อันนี้มันไว้โดดแล้วก็มันฝุ่นอะทางฝุ่นอะมันความสนุกมันคนละอย่าง สุดท้ายแล้วมันก็ต้องปลอดภัยอะใส่หมวกกันน็อกนะใส่หมวกกันน็อกใส่รองเท้า มันมี ขี่ประเภทนี้มันก็ต้องมีของรัดกุมก็คือรองเท้าหมวกกันน็อกถุงมือ เพราะมันมีก้อนหินมีดินมีอะไร มันคนละอารมณ์กับพวกเอสพันพวกสองทีพวกนั้นมันถนนเรียบ อันนี้มันถนนฝุ่นกระโดดได้ มันสนุกตรงกระโดดแล้วก็เข้าโค้งนะ
แล้วสนามอย่างเงี้ยกับในป่าที่เราเคยไปกันมัน
ก็คนละแบบ อันนี้ ในสนามนี้ก็คือวิ่งเป็นรอบไม่มีอะไรขวางกั้นนอกจากเนินระนาดใช่ไหมเราก็โดดเนินข้ามไป
แต่หนูถือว่าหนูสุดเพราะหนูเข้าป่ามาแล้ว
เธอมันเก่งทุกอย่างอยู่แล้ว
แล้วเนี่ย
ทุกอย่าง แล้วในป่ามันมีกิ่งไม้มีตอไม้มีอะไรเพราะเราต้อง
ใช่ความรู้สึกมันต่างกันเลย
เขาเต็มที่เขาจะมีร่องนิดนึงเราก็ขี่ไปบางทีก็เกี่ยว้นู่นเกี่ยวนี่อะไรอย่างเงี้ย
โอ ที่เราไปกันมาไม่มีร่องนิดนึงนะ
ปีนเขาบ้างก้อนหินหล่นรถหล่นลงไปข้างล่างมั่งนู่นนี่นั่นไม้ดีดไข่มั่งไม้ดีดตามั่งก็มีนะ
รถทับมั่ง
ก็ต้องใส่หมวกน็อกใส่แว่นใส่ถุงมือเพราะว่าไม้ดีดอะไรเยอะแยะ
แต่สุดท้ายแล้วก็คือ ขับในสนามปลอดภัยที่สุด
ใช่ นี่ก็ในสนาม และที่สำคัญนะพูดยังไม่จบเลยเมื่อกี้ที่เข้าป่า ถ้าคันแรก ไปชนหลังต่อหลังแตน คันที่ซวยก็คือคันที่2ที่3ที่4นะครับ
เพราะว่า
มันจะไล่ต่อยเอานะ
<laughs>
เพราะว่าเหมือนคันแรกไปชนมันไว้แล้วนะไปเขย่ามันไว้แล้ว คันต่อไปก็ซวย
อ๋อ
เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าไปดู
โอเคค่ะ
เดี๋ยวรอรถแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
สวัสดีนะคะพักโฆษณาสักครู่นะคะ และทรายก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะคะ add ไปเลยนะคะ BPS 29นะคะ อย่าลืมนะคะ มี at เหมือนเดิมนะจ๊ะ จ่ายชัวร์จ่ายจริงนะคะ เป็นระบบ auto นะคะ และยังทำรายการที่เร็วที่สุดด้วยนะคะ มีให้เลือกมากกว่า 1,000 รายการนะคะ มีครบจบในที่เดียวเลยค่ะทุกคน สมัครสมาชิกตอนนี้นะคะ 300 บาทนะคะ คุณมีสิทธิ์หมุนวงล้อนะคะ รุ้นรับโบนัสสูงสุด 1,000 บาทค่ะทุกคน สนใจนะคะ add ไปเลยนะคะ
ถ้าใครอยากจะมา test รถก็คือมาที่นี่ได้เลย
ได้รุ่นมินิ
รุ่นมินิ
เขา ที่เขาให้วิ่งแต่รุ่นมินิรุ่นใหญ่ก็วิ่งได้สนามใหญ่ก็มีแต่ตอนนี้มันเละ
อ๋อ
คือตรงนี้สนามเล็ก รองเท้าเมียนะ
อยู่แถวไหนคะอยู่แถวไหน
ครับ
อยู่แถวไหน
บางปะหัน วิบากมันได้ตรงนี้แหละมันได้ตรงเนี้ยเราดูนะ มันได้คนละอารมณ์กับพวกทางเรียบกับพวกบิ๊กไบค์
อ๋อ
มันได้อย่างงี้นะเข้าใจไหม ห้าวเด็กมันห้าว
หน่อยโดนหน่อย ฮะ
กูดูแล้วขายหมดแล้ว ขายหมด ไอ้บาทแล้วเอสพงเอสพันกูบอกให้ขาย
ไม่เอาแล้วดูแล้ว นี่มันแรงไม่อะไรมันแรงเพราะไอ้นี่นะเนี่ย
บลูทูธ
เพราะ มีบลูทูธไงพี่เราสั่งได้เราจน
ทางตรงแม่งมันดิปื๊ดเด้งขึ้นเลยอ่ะ
เปล่าหรอกไปขับสองทีแล้วออกตัวไม่เป็นโดนเขาขิงกันทั้งนั้นเลย ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นสายฝุ่นละ
มันสนุกดีอ่ะสนุก
มันกว่าพี่
ที่เมื่อกี้ขับแล้วเป็นไงบ้าง
ไม่กล้าโดดเพราะว่าสูเร็วต่ำติดพื้นอ่ะได้แต่โดดเนินอ่ะไม่เอา
แต่พี่อะขับในป่าขับเก่งอันนี้คือไม่ได้อวย ผัวถ้าอันไหนผัวขี้กากก็บอกขี้กากถ้าอันไหนผัวแบบเก่งก็คือบอกเก่งแต่อันนี้ก็คือสนามไม่ค่อยได้ขับเนาะ
เพิ่งแต่นี่วิบากก็สูตร
เพิ่งแต่ ปกติเราจะไปป่าเนินสูงๆไปแบบอะไรอย่างนั้นนะทำไมเราขับเก่ง
เป็น CR ตัวเก่ารุ่นเล็กมินิ
คนก็มาเยอะเลยทุกคนวันนี้
สนุกมันต้องใช้แรง
ใช้แรง
ประคองรถใช้แรงเข้าโค้ง ทุกอย่างเลยเพราะว่าสนามดินล้อมจะคุยตลอด
แล้วถ้าใครอยากจะมาเล่นสายนี้ต้องทำยังไงบ้างอะคะ
อยู่ที่เราขี่ ซื้อรถก่อนเลยคันแรก
<laughs> ใช่ไหม
อันดับแรกซื้อรถก่อน
เออแล้วก็มีชุด
แล้วก็ ชุดถุงมือ
หมวกอะไรให้เรียบร้อย
รองเท้าหมวก ที่เขาขี่เก่งๆคือเมืองนอกอะไรที่ พวกซุปเปอร์สตาร์เขาขี่อ่ะเขาก็มีรัดกุมทั้งนั้นเพราะว่าอันนี้ชีวิตล้วนๆโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ลงพื้น
อ่า อ่า
อยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ แต่ รุ่นมินินี่มันจะมีแค่เนินเดียว ไม่กี่เนินหรอกอยู่ที่สนามเขาจะจัดว่าเขาทำให้กี่เนิน
อ๋อ
ก็สนุกอีกแบบนึง
ก็ เออ
รถมันถึงมีหลายประเภทไง แดกทางตรงวิบาก รถกระบะรถเก๋งรถอะไรอย่างเงี้ย เหลือแต่ยังไม่แข่งเครื่องบินเครื่องบินไม่มีเซ็นเซอร์บนฟ้านะ อะไรไม่มีการจัดแข่ง
อ๋อก็มีทุกเวทนะ แต่ที่เราเข้าป่าก็คือต้องเป็นรุ่นใหญ่แบบนี้นะ
ก็
เออเท่ดีอ่ะ อันนี้เป็นตัวอะไรคะพี่
ตัว KTM 6K ครับ
อ๋อ
350 ครับ
แรงไหมพี่
แรงครับ
แรงแรง
แรงก็ต้องแพงด้วยมันถึงจะคู่กัน
เออ แรง ประมาณเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย
ครับ 500,000 ครับ
<gasps> ไอรุ่นอันนั้นอะอะไรนะที่เขาฮิตอะไรอะไรอะไรหน้าหน้านะ
อ๋อฮัสวาน่า
สมันน่า
ไม่ใช่ฮัทพี่
ฮัสวาน่าครับ
อ๋อ
ผมไปขี่ฮัทเล็กมาคันเท่านี้โอ้โห
อ๋อ
แทบหงายท้อง
ครับพี่
<laughs> มันก็ใช้ได้เลยนะแล้วตัวใหญ่ก็แรงจัดเลยตัวใหญ่
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
วันนี้ผมได้มาสนามอะไรนะพี่
รักษาสกุลซุปเปอร์คอร์สครับ
รักษาสกุลซุปเปอร์คอร์สอยู่ที่บางปะหันอยุธยา
บางปะหันอยุธยาครับ
วันนี้ก็ มาทางวิบากทางฝุ่นสนามของพี่เขาวันนี้มีสนามของมินิ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีอันนี้อะไรบ้าง
คอร์สแล้วก็สนามใหญ่เขามี
อ๋
สนามใหญ่
แต่ตอนนี้น้ำท่วมอยู่ขี่ได้
อ <laughs>
จะลุยได้ก็ลุยก็ขี่แล้วแต่เขาให้ขี่ได้
อ๋อ
วันนี้ก็ขอพี่เขามา
ถ้าใครอยากมานี่ต้องมาที่ไหนอะไรยังไงคะพี่
ปักหมุดมารักษาสกุลซุปเปอร์คอร์สเลยครับ
อ๋ออยู่แถวบางปะหันใช่
ขึ้นเลยครับ ใช่ครับ
ที่ส่วนตัว
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็ไม่วุ่นวายด้วย
ใช่ครับ
มีทั้ง รถเล็กรถใหญ่ให้วิ่ง
ใช่ครับ
คุณมีรถคุณเอามาเลยคุณจะมีรถอะไรก็เอามาถ้าคุณวิ่งได้คุณเอามาวิ่งได้เลย
อ๋อ แล้วอันนี้เสียค่าสนามอะไรยังไงไหมคะ
ก็เสียค่าสนามวันถ้าเป็นรถใหญ่วันละ200ครับแต่ถ้าเป็นรถเล็กวันละ100ครับ
ค่ะ อ๋อถูก
รถใหญ่ก็ประมาณพวกนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
รถเล็กก็พวกนี้
แล้วที่เขามากลุ่มกันอย่างนี้เขาจะมีกลุ่มคุยกันนัดกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
มินิไบค์
ใช่ครับใช่ครับ
มีเพจ
อ๋อ
เราก็ประกาศไปในเพจ
ครับ
แล้วเขาก็จะตามมาตามเพจครับ
อ๋อเดี๋ยวเราขึ้นเพจให้นะ
เดี๋ยวผมขึ้นเพจให้ที่นี่
โอเค
ได้ครับ
เลย
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ก็วันนี้ขอบคุณพี่เขาด้วยเนาะที่
ขอบคุณครับที่ให้รถคันนี้กลับบ้าน
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นะ
176ครับไอ้ 175 176ขายังขย่งเลยครับ
อุ้ยท้องขยิก ท้องขยิก
ของอันนี้ใครขี่พี่ขี่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
โหดูดิ
<laughs> ถูกนะถูก
วันนี้ก็ต้องใช้แรงกว่าเหนื่อยว่ะเหนื่อยเหมือนกันนะมอเตอร์คอร์สใช่ไหมโมต้องใช้แรงนะ เดี๋ยวเขาจะจัดวันที่30เขาจะจัดแข่ง ที่นี่แหละเป็นมินิคอร์สเหรอ
มินิคอร์ด
รุ่นเนี่ยแหละรุ่นเล็ก แต่สนุกอ่ะมันต้องใช้แรงจริงๆนะขี่เมื่อกี้
ก็คือจัดแข่งเลยใครอยากมาเจอกับเมลายมานะคะ
ใช่ขี่แค่ 4-5 รอบ มาที่สนามสอสกุลมอเตอร์คอร์ส
อ่า
วันที่30เจอกัน
โอเค
ใครมีเอามาเลยผมจะขนรถผมมาเหมือนกัน เดี๋ยวขนมาขี่เลย สมัครแม่งทุกรุ่น
<laughs>
นะเจอกัน30นี้ที่สนามสอสกุล มอเตอร์คอร์สใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปผมจะไป อุดรไปหากินหมูหันอุดรแล้วเจอกัน let's go.